อันว่าเรื่องของภิกษุผู้เป็นสหายกันสองรูปอันข้าพเจ้าจะกล่าว อันว่าพระศาสดาเมื่อเสด็จประทับในพระเชตวันทรงปรารภซึ่งภิกษุทั้งหลายผู้เป็นสหายกันสองรูปตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่า อัปปมัตโตปมัตเตสุดังนี้เป็นต้น ได้ยินว่า อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเรียนเอาแล้วซึ่งกรรมฐานในสำนักของพระศาสดาเข้าไปแล้วสู่วิหารอันตั้งอยู่แล้วในป่า ในภิกษุทั้งหลายสองเหล่านั้นหนา อันว่าภิกษุรูปหนึ่งนำมาแล้วซึ่งฟืนทั้งหลาย ต่อสมัยอันเป็นไปกับด้วยการนั่นเทียว จัดแจงแล้วซึ่งกระเบื้องเป็นเครื่องรองรับซึ่งถ่านเพลิงผิงแล้ว เจรจาอยู่กับด้วยภิกษุหนุ่มและสามเณรทั้งหลายนั่งแล้วตลอดยามที่หนึ่ง อันว่าภิกษุรูปหนึ่งผู้ไม่ประมาทแล้ว กระทำอยู่ซึ่งสมณธรรม ย่อมกล่าวสอนซึ่งภิกษุนอกนี้ว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุ อันว่าท่านอย่ากระทำแล้วอย่างนี้ เพราะว่า อันว่าอบายทั้งหลายสี่ เป็นเช่นกับด้วยเรือนเป็นที่นอนของบุคคลผู้ประมาทแล้วย่อมเป็น ชื่ออันว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อันบุคคลผู้โอ้อวด ไม่อาจเพื่ออันให้โปรดปรานได้ดังนี้ อันว่าภิกษุนั้นย่อมไม่ฟังซึ่งโอวาทของภิกษุนั้น อันว่าภิกษุนอกนี้คิดแล้วว่า อันว่าภิกษุนี้เป็นผู้อดทนต่อคำย่อมเป็นหามิได้ดังนี้ ไม่ปรารถนาแล้วซึ่งภิกษุนั้น ผู้ไม่ประมาทแล้ว ได้กระทำแล้วซึ่งสมณธรรม แม้อันว่าพระเถระผู้เกียจคร้านผิงแล้วในยามที่หนึ่ง เข้าไปแล้ว ในการแห่งภิกษุนอกนี้จงกรมแล้วเข้าไปแล้วสู่ห้อง กล่าวแล้วว่า ดูก่อนท่านผู้เกียจคร้านใหญ่ อันว่าท่านเป็นผู้เข้าไปแล้วสู่ป่าเพื่อต้องการแก่อันนอนแล้วหลับย่อมเป็นหรือ อันว่าอันอันท่าน เรียนเอาแล้วซึ่งกรรมฐานในสำนักของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ลุกขึ้นแล้วกระทำซึ่งสมณธรรม ตลอดคืนและวันย่อมไม่ควรหรือดังนี้ เข้าไปแล้วสู่ที่เป็นที่อยู่ของตนนอนแล้วย่อมหลับ อันว่าภิกษุแม้นอกนี้พักผ่อนแล้วในมัชฌิมยาม ลุกขึ้นเฉพาะแล้วย่อมกระทำซึ่งสมณธรรมในปัจฉิมยาม อันว่าภิกษุนั้นผู้ไม่ประมาทแล้วอยู่อยู่อย่างนี้ บรรลุแล้วซึ่งพระอรหันต์กับด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายต่อการไม่นานนั่นเทียว อันว่าภิกษุนอกนี้ ยังการให้น้อมล่วงวิเศษแล้วด้วยความประมาทนั่นเทียว อันว่าภิกษุทั้งหลายสองเหล่านั้น ผู้มีการผลอันอยู่แล้วไปแล้วสู่สำนักของพระศาสดา ถวายบังคมแล้วซึ่งพระศาสดานั่งแล้วณที่สุดแห่งหนึ่ง อันว่าพระศาสดาทรงกระทำแล้วซึ่งปฏิสันถานกับด้วยภิกษุทั้งหลายสองเหล่านั้น ตรัสถามแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าเธอทั้งหลายผู้ไม่ประมาทแล้วกระทำแล้วซึ่งสมณธรรมแลหรือ อันว่ากิจแห่งบรรพชิตของเธอทั้งหลายถึงแล้วซึ่งที่สุดแลหรือดังนี้ อันว่าภิกษุผู้ประมาทแล้วกราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าความไม่ประมาทแห่งภิกษุนั่นจักมีแต่ที่ไหน อันว่าภิกษุนั้นนอนแล้วประพฤติหลับอยู่ ยังการให้น้อมไปล่วงวิเศษแล้วจำเดิมแต่การแห่งตนไปแล้วดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสถามแล้วว่าดูก่อนภิกษุ ก็อันว่าเธอเล่าดังนี้ อันว่าภิกษุนั้นกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อันว่าข้าพระองค์นำมาแล้วซึ่งฟืนทั้งหลายต่อสมัยอันเป็นไปกับด้วยการนั่นเทียว จัดแจงแล้วซึ่งกระเบื้องเป็นเครื่องรองรับซึ่งถ่านเพลิง นั่งผิงอยู่แล้วตลอดยามที่หนึ่ง ไม่ประพฤติหลับอยู่ ยังการให้น้อมไปล่วงวิเศษแล้วดังนี้ ครั้งนั้นอันว่าพระศาสดาตรัสแล้วกับภิกษุนั้นว่า อันว่าเธอผู้ประมาทแล้ว ยังการให้น้อมไปล่วงวิเศษแล้วย่อมกล่าวว่าอันว่าข้าพระองค์เป็นผู้ไม่ประมาทแล้วย่อมเป็นดังนี้ อันหนึ่งอันว่าเธอย่อมกระทำซึ่งบุคคลผู้ไม่ประมาทแล้วให้เป็นผู้ประมาทแล้ว อันว่าเธอ เป็นผู้ราวกับว่าม้าตัวมีกำลังอันโทษประทุษร้ายแล้ว ตัวมีเชาอันขาดแล้ว ในสำนักแห่งบุตรของเราย่อมเป็น ส่วนว่า อันว่าบุตรของเรานั่น เป็นผู้ราวกับว่าม้าตัวมีเชาอันเร็วในสำนักของเธอย่อมเป็นดังนี้ ตรัสแล้วซึ่งพระคาถานี้ว่า ครั้นเมื่อสัตว์ทั้งหลายประมาทแล้วหลับแล้ว อันว่าบุคคลผู้มีปัญญาดีผู้ไม่ประมาทแล้ว ผู้ตื่นโดยมาก ย่อมละไป ซึ่งบุคคลผู้มีปัญญาน้อยนั้น เพียงดังอันว่าม้าตัวเร็วละไปอยู่ ซึ่งม้าตัวมีกำลังหามิได้ดังนี้ ในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งพระคาถาอันว่าชนทั้งหลายมากบรรลุแล้วซึ่งอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล อันว่าเรื่องของภิกษุผู้เป็นสหายกันสองรูปจบแล้ว